ก้ามปูนึ่งซึ่งไม่มีใครมาแขวนแบบนี้แล้วเวลาออเดอร์ที่เขาสั่งเขาไม่ได้เอาไปผัดไม่ได้เอาไปทอดไปเลยเอาเสิร์ฟทั้งก้ามอย่างนี้เลยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของร้านเขาครับร้านนี้เป็นร้านกุ๊กช็อปร้านเดียวในประเทศไทยที่แขวนก้ามปูโชว์แบบนี้ครับร้านนี้เรียกว่าเปิดมาตั้งสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเลยไหม
ใช่ค่ะ
ใช่เลยนะ
หลังจอมพลสฤษดิ์นะ
หลังจอมพลสฤษดิ์เลยแล้วอาโกนี่ตอนนั้นเปิดมาเนี่ยเมนูอะไรบ้างที่ทำ
กาแฟ
กาแฟ
แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้
เลยจำไม่ได้แล้วเนาะก็เอาเป็นว่าลุงโชคดีที่มาเจอคุณอาโกนี่ซึ่งเป็นรุ่นแรกตำนานแปดสิบกว่าปีของภัตตาคารผ่านฟ้าตรงนี้ไอ้ปูที่แขวนอยู่อย่างเนี้ยมันคืออะไร
จำไม่ได้
อันนี้คือปูทะเลจากอ่าวไทยนะคะ
ปูทะเล
เราก็มีเจ้าประจำที่อุดหนุนกันมาตั้งแต่สมัยคุณลุง
อ่า แล้วทำไมร้านอื่นน่ะปูเขาก็อยู่ในตู้เย็นปูเขาก็อยู่ในหลังครัวแต่ทำไมที่นี่มาขายเพราะอะไรเพราะมันขายดีจนหยิบไม่ทันหรือยังไง
ค่ะ อืม เพราะว่าอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของร้านเราค่ะ ถ้าไม่เห็นปูลูกค้าขับผ่าน ถ้าเห็นปูลูกค้าจอดเอียดกวักมือเรียกลูกค้าเข้าร้านค่ะ
อ่า
ลูกค้าจะเห็น
กุศโลบายก้ามปูเห็นอย่างนี้คือฝากเรียกอ๋อ
นะลูกค้า ตัวกระดองปูซึ่งมีเนื้อแน่นๆเนี่ยปกติทานยากเนาะคุณป้าก็มาพัฒนาโดยการแกะเนื้อให้เป็นจาน เราก็เลยจัดไว้ให้เป็นชุดแบบนี้ค่ะ
อ๋อนี่อันนี้คือชุดหนึ่งตัว
ชุดนี้ก็จะมีสามตัวพร้อมด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดซึ่งคุณป้าเป็นคนทำสูตรเอง
ชุดสองตัว มาแล้วครับอาหารที่ตะกี้ลุงเข้าลุยในครัวมาแล้วซึ่งบรรยากาศตรงนี้เลยบอกเลยว่าถ้าความสะดวกสบายดีกว่าร้านเก่าแต่ไม่ต้องกลัวห่วงเรื่องรสชาติตะกี้ลุงคุยมาแล้วพ่อครัวนี่อย่างน้อยอยู่กันมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วทั้งนั้นยกทีมมาทั้งหมดเพียงแต่มาปรับปรุงในเรื่องร้านค้าให้มันดูทันสมัยแล้วก็ถูกกฎของกระทรวงสาธารณสุขขึ้นมาเท่านั้นเองครับงั้นเราประเดิมแรกเลยคือก้ามปูที่เรานั่งรอคอยกันมาเลยนี่ครับเขาเคาะมาให้เสร็จเขามีไซส์ตั้งแต่สองร้อยถึงห้าร้อยไซส์นี้คือสามร้อยบาทนี่ครับบอกไปไงสดไหมสดไม่สดดูแล้วกันเขาเคาะมานี่ไม่มีแตกเลยครับแล้วก็มาจิ้มกับซีฟู้ดได้ไงก้ามปูที่เนี่ยใครมาก็ต้องสั่งดีป้าไม่มามาแล้วป้าเล่นทิ้งสี่ก้ามก้ามละห้าร้อยเลยอะเล่นก็เล่นเอากระเป๋าเบาเหมือนกันสำหรับก้ามปู